Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come With Me How To และวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ตู้เต่าบินนะครับโอ้โหมีน้ำให้เลือกเยอะเลยนะฮะและตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ตู้เต่าบินกดน้ำดื่มนะครับแล้วตู้นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะฮะอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับตรงโค้งวงเวียนเลยนะฮะบ้านแหลมนะครับทุกคน โอเคไปดูกันเลยครับว่าวิธีการใช้งานของตู้เต่าบินจะเป็นยังไงนะฮะ ไปชมกันเลยครับ
ดีค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
พอสัมผัสไปที่หน้าจอนะครับก็จะมีเมนูให้เลือกนะฮะ นี่ฮะเมนูหลักๆนะครับแล้วเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นเมนูย่อยอีกทีนะฮะ เราก็เลือกว่าเป็นเมนูแนะนำกดเข้าไปสัมผัสเลยครับ เสร็จแล้วก็มีเมนูให้เลือกอีกเยอะเลยนะฮะ กาแฟ กาแฟ ชา นมโกโก้คาราเมลนะครับ แล้วก็ โปรตีนเชค น้ำโซดา แล้วก็อื่นๆนะฮะ มีเอสเปรสโซ่ กาแฟดำอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่เป็นช็อตนะฮะ อเมริกาโน่ ลาเต้ ชานมไทยโกโก้ นมคาราเมล นมชมพู สตรอเบอรี่ปั่น โอริโอภูเขาไฟ เป๊ปซี่ ใส่น้ำแข็งธรรมดาก็ยังมีนะฮะ แล้วก็มีเต่าทรงพลังโซดา นั่นแป๊บเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจนะ เป็นผสมเครื่องดื่มชูกำลังนะ แล้วก็น้ำบ๊วยโซดา ขอลองเป็นนมสตรอเบอรี่ปั่นแล้วกัน ดูน่าจะยากนะ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
อ่าพอกดเข้าไปปั๊บ เขาก็จะบอกว่าให้เลือกระดับความหวานนะ เป็นเสียงเลยนะ ทุกคน เออ เป็นเสียงจาก เอ ไอ เนี่ย บอกเราเลย โอ้โห หวาน หวานพอดี หวานมาก แล้วก็หวานสามโลกนะครับ ผมเลือกหวานสามโลกเลยแล้วกัน ดูว่าจะหวานขนาดไหนนะ แล้วก็มีเมนูตัดมาถัดมานะครับ เป็นเมนูเลือกหลอดและฝา ก็เอาทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน หลอดและฝานะฮะ กดติ๊กถูกไปนะฮะ แล้วก็มียกเลิกกับเมนูซื้อเลย กดซื้อเลย
เต่าบินสวัสดีค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
นะ สงสัยเราทำทำการช้าช้าเกินไปนะ ระบบก็เลยตัดมาที่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
อ่า ทำเมนูซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำทำทำขั้นตอนช้าเกินไปเนี่ย ระบบก็จะตัดไปที่เริ่มเริ่มแรกอีกครั้งนะ ก่อน โอเค ซื้อเลย อ่า
รับเงินวิธีไหนดีคะ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเลือกวิธีการจ่ายตังค์นะครับ เป็นเงินสด เป็นการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะเป็นบัตรเครดิต แล้วก็เป็นใช้คูปอง โปรโมชั่นอื่นๆ หรือจะหักจากเนี่ย Pay Shopee Pay นะ หรือว่าจะเป็น True Move นะครับ True Wallet ก็ได้นะฮะ ขอเป็นเงินสดแล้วกัน นี่ อ่า เรียบร้อย สี่สิบห้า บาท แล้วมันก็จะเขียนว่ากรุณาหยอดเหรียญ หรือใช้ธนบัตร เราก็ไปที่ช่องธนบัตรเลย ถ้าเป็นเหรียญก็ใช้ที่ช่องเหรียญนะทุกคน นี่ ใส่ธนบัตรเข้าไป ใช้แบงค์ร้อยเลยนะทุกคน เรียบร้อย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นบอกว่า thank you นะ เสร็จแล้วปั๊บ มันจะมีแก้วเด้งออกมาเลยนะทุกคน ในช่องนี้นะ แล้วก็มีหลอดเด้งออกมาอีกในช่องนี้ มีฝาด้วย แต่น้ำเนี่ยยังไม่ออกมานะ น้ำรอรอเขาทำสักครู่นะ เป็นน้ำปั่นนะ สตรอเบอรี่ปั่นนะทุกคน ดูนะ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a Little rising, you don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.
เพื่อสะสมแต้มเต่า
เสียงตังทอนนะครับ เสียงตังทอนหล่นลงมาแล้ว เสียงตังทอนหล่นนะฮะ เป็นเหรียญอะไรฮะ
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
นะฮะ เหรียญสิบเพียบเลยนะฮะทุกคน ได้มาแล้ว แต่น้ำยังไม่ออกมานะครับ
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
รอสักครู่หนึ่ง ใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มนะครับ เขาให้ใส่เบอร์โทร เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ
กรุณารอสักครู่ ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
อ่า
เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
ระบบเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
เครื่องถัดไปใส่เครื่องดื่ม
มีเวลาเขาดาวนับให้ด้วยนะว่า คุณจะได้รับน้ำดื่มในเวลาเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีเขาดาวนับถอยหลังให้เราเลยนะ เราจะรู้เลยว่าเออมันจะทำเสร็จตอนไหนนะ กำลังเติมนมแล้วครับ มีขั้นตอนบอกด้วย มีภาพประกอบด้วยนะทุกคน เห็นไหมฮะ แล้วไฟตรงหลอดเนี่ยก็จะกระพริบ มาแล้วทุกคน ภายในเวลาสิบแปดสิบเก้า
เสร็จแล้วค่ะ
นาทีนะฮะ
อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา เหรียญเงินทอนนะคะ
นี่ฮะมันก็จะออกมาเรียบร้อย
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
แล้วเขาก็จะบอกว่าอย่าลืมหยิบฝากับหลอดด้วยนะ เฮ้ย โอเค ได้มาแล้วนะฮะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ สตรอเบอรี่ปั่นนะครับ สั่งจากตู้เต่าบินนะครับทุกคน ดูนะฮะ แป๊บเดียวเองนะฮะ ประมาณใช้เวลาประมาณ สิบแปด สิบเก้า นาทีนะ ขั้นตอนนะ แล้วก็มีเขาดาวด้วย นี่ เป็นปั่นเลยนะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูว่าเป็นไงนะ หวานที่สุดในสามโลกนะ รสชาติเป็นไงไม่รู้นะ ชื่นใจ ก็หวานนะ แต่ก็ไม่ได้หวานจัดขนาดนั้นนะ ก็หวานแบบว่า รู้เลยว่าหวานนะทุกคน นี่ อร่อย อร่อยหวานมัน ใครสนใจนี่มาลองได้นะ อยู่ที่บ้านแหลม ตรงติดกับเซเว่นเลยนะ ถัดจากเซเว่นมานิดนึงนะ ทางไปบางตะบูนน่ะ อยู่ตรงโค้งวงเวียนพอดี เนี่ยนะ ตู้เต่าบินนะทุกคน อือสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะ ตู้นี้สามารถสั่งน้ำได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครเลยนะฮะ สั่งกับตู้เลย มีน้ำให้เลือกเยอะมากนะครับ หลายเมนูเลยนะฮะ ใครสนใจก็มาลองกินกันได้ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM ทู ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ CWM ทู ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปก่อนครับทุกคน
All right, you ready?
Street Fighter six.